<laughs>
พกพาเนี่ยพกพา
ตลกอ่ะ
พี่มาเก็บอยู่เร็ว
มีจริงเหรอ มีจริงใช่ไหมจะได้ไม่ไปเก็บ ไหนอะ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  อ่ะแลกกัน อันนี้ฮิลลิ่งเรื่องของมึงอะดูเรื่องกูด้วย
เฮ้ยทีมเราโหดเกิน เฮ้ยเหี้ย
จีจอยเจ็บจัดละ กูบอกแล้วกด2เจอแต่โหด
One enemy remaining.
เจ็บจัดอะตัวเฮียน่ะ
อยู่ไหนอะ
เอ
ช้าไปน้อง
Their Oma may be a nightmare,
บอกแล้วพกพา
but I was never scared.
กูไม่ ซื้อด้วยกูชอบยิงโดนด้วยปืนนะ มันเป็นเพราะ skin จริงๆเว้ยทำให้เรายิงโดน เวกเตอร์พามเหมือนกันนี่ทำให้กูแบบยิงโดน ปูนพามาที่กูชอบว่ะ
อยากได้มั่งอ่ะอยากให้พูนพานอ่ะ ฮะ
อยากนอนอ่ะ
ฮะพูนพาน
<laughs> มึงคิดถึงไอ้เฟิร์สเหรอ
อ่ะก็มึงพูดว่ามึงอยากได้พูนพานอ่ะ
ตระกูลพาม
อ๋อ
หูเป็นเหี้ยอะไร
หูไปเนี่ยหูเป็นหอย
หอยเป็นหู
หูเป็นหอย
หอยเป็นหมู
หอยหู เจ็บ
โง่ไปหนึ่ง ก็ตายไปหนึ่ง หน้ากู ว่าแล้วเฮีย-52
Spike down B.
เฮ้ย ที่มันเล่นโหดจังวะ ถ้าจะกินก็รู้แล้วว่าไม่เล่นโหด
Last player standing. 30 seconds left.
ไม่ได้ยินจริงหรอ ไม่ได้ยินจริง เออฝนตกแล้วไอ้ ฟิว
One enemy remaining.
เอ้
ใช่เหรอ ไม่ทัน
I have the spike.
10
10 seconds left.
9
เฮ้ย
เฮียทำไมมันเก่งจังวะ
ก็ดีแล้วไหมอ่ะ
ไอ้ที่ฝนตกฟิวน้อง
กูก็ตกครับแรงด้วยแรงด้วยแรงอ่ะแรงอ่ะแรงอ่ะ
แรงแบบเป็นแนวเลย
แรงแบบไอแนวมันแรงยังไงวะแรงแบบแนว
ไม่รู้เหมือนกัน หาคนใหม่เดี๋ยวเว้ย
ดีวะ
โอ้ฝนตกแรงจริงแรงจริงน้องแรงจริง
ดีว่าอยากได้แบบมึงอ่ะ
เข้าใกล้กูเนี่ยประเด็นอ่ะ
อยากได้แบบมึงอ่ะแต่กูก็ต้องจริงจัง
ควายมันก็เชื่อไปแล้วแล้วมึงไม่ตัดขาดอ่ะฮะน้อง
กูต้องจริงจังสักคนกูไม่อยากทำอยากทำแบบนั้นอยู่แต่ว่ากูก็อยากจริงจังแล้ว
เออแต่
จะทำก็ทำได้
หาเลิกมามันไม่ใช่เรื่อง แต่เรื่องที่มึงจะเลิกมันไม่ใช่ที่มึงเบื่อเอากูตายเลยเหี้ยเอ้ย
ทำได้ วายมวยแต่พูด
สั่งเข้าอ่ะ
เฮียโหดนะวะ
ปาแม่ง เมื่อกี้กูก็ยิงได้ถ้ากูรู้อ่ะกูไม่รู้ไง ว้าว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  ต้องกระโดดวะ แล้วมันไม่
ทำไมเลน่าไม่โดนอ่ะ
โหลว่าไง
Down A.
โอ้
ไอ้นี่มึงเปิดเสียงที่ควาย
เออปิดไมค์ก็ได้ปะวะ
กูที่ชวนเล่นจะถามที่แล้วก็ไม่ได้สักอย่าง
ไม่คือกูเมื่อกี้กูไม่อยู่หน้าจอไง
รู้ไหมว่าโป๊กมันสำคัญอ่ะ
ไม่อยู่ที่เป็น10 นาที
กูไปล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟัน
เออกูเชื่อ
เยส ทำได้เหรอคนอย่างมึงอ่ะทำเป็นได้เหรอ
โอ้
<laughs> มันจะด่ามึงโสโครกอะไอ้ปาล์มมึงยอมเหรอ
ไม่มึงอะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เมื่อชวนเล่น Valorant ซะหน่อยเนี่ยเห็นมืดๆมันเหงาๆนี่นะครับ
เล่น PUBG อยู่
ฮะ
เออของมึงเถอะควาย
กับใคร
ไอ้เฟิร์สอะ
โอ้ แล้วไอ้เฟิร์สกับใครอีกไอ้เฟิร์สกับใครอีก
ไปก็ไปไปเหี้ยปิดเสียงไปไป
มาโดนได้ไหม อะไรวะ มันก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่ไอ้เฟิร์สกับมึงแล้วใครอีก
โอ้โหลูกคนหนึ่ง
พระเยซูสอนว่าอะไร
ไอ้เฟิร์สกับมึงแล้วไอ้เฟิร์สกับมึงแล้วใครอีกกูถาม
ไอ้ปูน
ใครแล้วใครอีกแล้วใครอีก
โอ้โห แต่ละตัวไอ้แพนด้าไหม
แค่นี้แหละ สามคน
ขาดหนึ่งอะดิ
เออที่ไหนปูนวะแต่เยอะเฟิร์สไปกันเลย
อ้าวมึงเคยเล่นไก่ปุ่นเหรอ
บาไปแล้วใช่ปะ
เออกูเคยเล่นบอลแล้วกับมัน
พระเยซูสอนว่าไงจงมีเมตตาต่อ
กูนับถือพุทธไอ้สัตว์
<laughs>
ก็เดี๋ยวเที่ยว
พระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร
ไม่ใช่สอนให้เบนนะว่าการไม่จอมเวร
จงมีความเมตตา
กรุณาต่อสัตว์
แล้วพ่อมึงก็สอนมึง ไม่เวรเวรย้ำไปกรรมไม่จอมเวร
เฮ้ยแม่บอกอะไรจริง
มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์
ดังปะ
ตาย
ตอนนี้ดังปะ เดี๋ยวกูต้องรู้เรื่องว่ะ
อะไร อะไรวะ
เฮ้ยบ็อกซิ่ง
บอกว่าอะไร
คือบอก
แม่ด่าให้พูดเบาๆ
เออ
เพราะว่าแม่จะนอนแล้ว
นั่งเล่น
เอ้าแล้วทำไมพูดเบา
ไม่เยอะ ได้เดี๋ยวนอนไม่เดี๋ยวคนในบ้านตื่น
บอกแม่ดิ
ยายมึงนอนชั้นหนึ่ง
บ้านมึงก็ไม่ได้เล็กขนาด
ชั้นสองชั้นสอง
อ้าวยายอยู่ชั้นสองเหรอ
One enemy remaining.
จะอยู่ มันได้ยิน
Last player standing.
เพราะกูพูดดังมากแม่กูบอก
เอ้าทำไมเขาไม่บอกมึงตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกที่มึงเสียงดัง ทำไมเขาไม่บอกวันเนี้ย
บอกแต่กูไม่หลับ
ก็มึงก็พูดเบานะเว้ย
เวลาเขาเรียกมึงเขาเรียกอะไร
ไม่แล้วทำไมมึงไม่ไปอยู่ห้องมึงอะทำไมมึงไม่ไปอยู่ห้องมึงอะ
ไม่มองหน่อย นะ
เหี้ยปลาไปใส่จะแต้เบา
คนไทยพี่คนไทยคนไทย
เฮ้ยพี่
เอ้าแล้วซื้อให้กูทำไมอะ
อยากบอก
เขาเห็นเป็นคนไทย
คนไทยครับพี่คนไทยครับพี่
ใจ ใจใจ
ไอคิวพูดใหม่ดิ
ความรู้สึกใจ
พูดไอเตี้ย เอ้ยพูดในนั่นอ่ะ
เนี่ย
พร้อมอยู่กับกู
เริ่มมืด เริ่ม
One enemy remaining.
ทำไมกูไม่ได้เห็น
โหดปะโหดปะต่อ
ไม่ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเขาอ่ะ
ฮัลโหลครับ
เออได้ยินละ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
แล้วใครพูดกับมึงคนไทยวะ
ฮัลโหลครับไม่รู้มันพูดภาษาเหี้ยของแม่งไม่รู้กูก็บอกว่าคนไทยครับพี่
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าคนไทยไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับ
Your voice is too small like your dog.
เอ้าฮัลโหลเอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good morning teacher How old are you
Where you from? Where you from? Hello, you are where you from? ไอ้เหี้ยอะไรยิงเหรอ
ควายวาร์ปมาเข้าตัวกูเดะ
ไม่กินไข่วะกูไม่เห็นจะกินไข่ ตักแม่งก็
One enemy remaining.
ติดอยู่หลังไฟล่าสุด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมือนเขมรเลยว่ะ
<laughs> ชิงกระดอมจำชิงกระดอมตมได้เช่
ทีมเราไม่โหดจริงว่ะคิว
สมได้เชี่ยวเชี่ยวเฉียงชงเชี่ยว
6-0ต้องเล่นดึกๆวะ
ไอ้มึงฟังกูออกไหมเนี่ย
เอ
ใช่ไหม
you can you speak English?
ไอ้ปามึงเล่นเกมอยู่จริงป่าวะทำไมมึงไม่คุยกับพวกไอ้เฟิร์สเลย
อะไรนะ
มึงเห็นคุยกับพวกมันเลยมึงเล่นอยู่จริงป่ะเนี่ย
เล่นอยู่ที่อะไรกูเลิกเลย
<laughs> เอาเหรอ
เลิกเล่นเหรอ
ตั้งแต่ก่อนก็ตอน
แต่กูเพิ่งเชิญมึงแต่กูเพิ่งชวนมึงอะ
เออ
ไม่เลิกคบปะเลิกเล่นอย่างเดียวเหรอ เฮ้ยเฮียสแกน
แค่อะไร
โหไม่เอากูไปด้วยด้วย
ไม่บอกอะ
คือนบีมูฮัมหมัดสอนว่าอะไรโต
ไม่เคยจำ
กูไม่ใช่อิสลาม
เอาเหรอโทษที
กูไม่ใช่นะ
นัดไหน
มีนัดเดียวไอ้สัส
ไอ้นัดแปลว่าอิสลามเหรอ
เออ เหนื่อยไปเนี่ย
อะไรนะ อะไรขออีกรอบ
ไอ้นัดแปลว่าอิสลามเหรอ
เออ
อะไรนัดแปลว่าอะไร
อันนั้นก็แปลว่าเพี้ยนในภาษาอังกฤษแปลว่าเพี้ยน
ถั่วไม่ใช่เหรอ
ใช่ในภาษาญี่ปุ่นเป็นศาสตร์มึงเอ๋อวะเนี่ย
ที่แบบว่านัดแปลว่าถั่วนั่นมันพีนัท
กูไปเจอคนในนั้นมา TikTok เขาบอกว่าถ้ามีลูกมีหลานอย่าให้ตั้งชื่อนะ
มึงดูกูกดกันสองคนสกอร์8-0
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าในภาษาอังกฤษแปลว่าแบบ เพี้ยนบ้าบอยประมาณเนี้ย
แบบไอเอ๋อเป็นยาอ่อนน่ะ
มันเหมือนเป็นคำด่าภาษาอังกฤษแบบ
ไม่ใครถามไม่ตอบ ใครอยากรู้
โตมึงคุยกับใครเมื่อกี้
คุยกับมึงไงเดี๋ยวคิวแล้วมึงก็จะบอกว่าคุยกับไอ้ปาล์มกูรู้ไอ้เหี้ย กูมาลิ้น28แฉก 50
โอ้กูอุตส่าห์จะเข้าข้างมึง
Where do you be love แปลว่าอะไร
จริงๆนะเว้ย มีลูกมีหลานอย่าหาชื่อไอ้เจาะ
เฮ้ยไอจอมันชื่อตามไทยบ้านอยู่แล้วปกติ
แม้แต่ไอ้เจาะกูปลอดภัยแล้วหนึ่งนะ
โอ้บอกเลยมันมึงไม่ได้เลิกกับมันแน่ถ้าวันนี้มันเมนมันไม่มา
อยากแข่งกับเวอร์
Heal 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 heal.
ฮะ กูเกี่ยวอะ
เท่เรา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 เท่
มุมเท่ว่ะ แต่มึงยิงไม่เท่เลยเอาตรงมึงยิงไม่เท่เลยมึงเท่จริงนะ
Goblok.
นัดเดียวอ่ะขาดนัดเดียวอ่ะ
เมื่อกี้แบบ
One enemy remaining.
ก็จริงนะใครเป็นเฮี้ยที่ไหนยิงไม่ได้วะเมื่อกี้ใครๆก็ต้องยิงได้
กูไง บางช็อตมันควรยิงได้กูก็ยิงไม่ได้
Matamu loh, ngentot.
เด็ดลูกลากเข้าหัววะ
ลาวเฮียกูก็ทำได้ maybe
โหแต่กูยิงเฮียเนี่ยขนาดีสกอร์นำขนาดนี้กูยัง
บ
เมื่อไหร่มันจะไปมีผัวใหม่วะไอสัตว์
ใคร
ไอ้ล่าสุดนี้คิวโพสไล่ทักอ่ะ
ไอมี่
แล้วเป็นไง
เอ้าแล้วไอคนนั้นนะ <laughs> มันไม่เอาคนนั้นหรอจะโพสอะไรทักเข้ามา
ไม่ไปหรอก มันบอกมันจะรอกู
มึงบอกที่ปัญญาอ่อน
เออกูบอกพี่อย่าไร้สาระคิดอะไรให้มากๆโตแล้ว
เย
ฮะ
้
โอ้ยสุดยอดต่อควายเหมือนมึงโตมากอะไอควาย
เหมือน เออจริงจริง
ก็อย่างนั้นความคิดกูว่าโตไง
เย
แล้วกระดอ้ แล้วกระดอ
ก็ยังเล็กอยู่
<laughs>
เฮียอะไรโจเฮียไหมกู
ว้า
มันเลิก
ว้าวว้าวว้าว
บอกมันเลิกหลอน คิดว่ามันหลอน
อะไรนะ
คิดว่ามันหลอนเหรอ
นายซื้อเพื่อนไม่ตามตายหาหมดเลย
มันพ่อมึงอะยิงตัวหน้าทะลุโดนตัวหลัง ยิงโง่อะเอาตรงไม่ฉลาดแล้ว เดี๋ยวนี้กูคนเดียวโง่
WK ว่าอะไร
JK the best
ไอหลังชอบก็เผื่อหลังมาไป หาหน่อย
Flying, flying.
โค้กโคล่า
สปายเหรอสปายนี่อยากเมาส์นะสปายสปายเฉย มันไม่ใช่หน้าที่กูไหนที่กูต้องมานั่งเก็บของ
Baby เล่
โอ้ควาย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ยิงให้กู โอ้ยโดนกูอีกแล้วไอ้เหี้ยคิวไม่เป็นไร โอ้โห กูยังชอบเลย
Last player standing.
โต ถ้าเมื่อกี้มึงไม่เบียดกูนะ
Enemy remaining.
Left.
โอ้ย
Nice.
อะไรอ่ะ ตอนยิงที่คิวครบ
ชิมโดสัญญาเกมจำไม่โกในตำดา
ผมปวดอยู่ โอ้คนอื่นเขาไม่ติดลบป่ะมีกูติดลบคนเดียววะน้อง
เป็นก็ลูกตาจำดอเจำดาไอ้ก็
Ini oh iya.
เอาเลยกูพูดว่า โอเคโอเค
Speak English.
เกินโตเซมเตกาเลเซมโด
ต้องมาแค่ไปปลอมนับนับนับเลย
โอ้ยฮะเอาไทยเหรอเนี่ยสรุป
ก็แย่แล้วไอ้เหี้ย
อะไรดีไทยไหมผมไปแกล้งดิผมงงกันหมดละ
มึงฟังออกไหมใครเป็นไทยวะไอ้สัตว์ ไม่อยู่เพี้ยนปะวะ
ถูไม่เพี้ยนแต่หนูเงี้ยเหรอ้
โอ สกินคิกูลูลูเมน
เซมโดนเป้าเป้าเป้าไปชิวไปชิวไปชิวแหวนไปชิวไปชิว แหวน อ้าว
เจ้า สวยน้อง น้องไม่เอาสักทีน้อง น้องเอาที่อะไรอ่ะ
ทำไมเราเข้ามาตายกันทีละตัววะ โตโตโดนระเบิดตายโต
Player standing.
กูจะรอดยังไงเลือดเหลือ5
Enemy remaining.
มาเก็ต
อยากเพื่อน
พีคดิพีคมึงโง่ฝั่งนู้นอ่ะพีคมึงโง่กูบอกเลย โว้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 
แตกได้เลยนะเลน่านะ
โว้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 โอ้โอ้
Last round in the half.
คิวโคตรเหี้ยสัตว์ เหี้ย เหี้ยสัตว์อ่ะ
มันทำไมมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตร
ไม่ขนาดเราเขียวเวอร์ได้ปะ โตซื้อหน่อยดิ
ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์
กิวจอย กิวจอยรัดลาว กิวจอยรัดลาว
เย็ดเย็ดอ๋อบอกเป็นคนลาวเหรอ
บอกว่ารัดลาวได้กูเองไอสัตว์เดี๋ยวกูยิงโชว์แม่งให้แม่งรู้ว่ากูใคร
เหี้ย ลบลบลบเป็นตายตายห่า ตายสอง ตาย
โตโตทำไรโต ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยเกมกระจอก
แล้วมันจะเดินเข้าไปในไฟแบบเหี้ยอะไรอ่ะ เออวะ ตายสุดท้ายแล้วนี่หว่า
Use your own Phoenix.
โอเคโอเค go go
Market, market one, market one, market one.
โอเค market market ตัว หนึ่งเหรอ
Eh, no, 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 no.
no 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 city city โอเคโอเค
Yeah, yeah, yeah.
yeah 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 yeah
Yeah, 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 yeah.
yeah อ่า อ่า โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่นายนายนายโอ้เย่
Yeah, we are no, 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 yeah, yeah, yeah,
โอ้ว้าวโอ้ เย่โอ้เย่ น้อยน้อยน้อยเย่เย่เย่ว้าวว้าวพาราน้อยว้าวน้อยน้อยเย่เย่
yeah, yeah,
go go ว้าวว้าวว้าวเย่เย่โอ้โอ้โอ้
不要不要，我
ว้า ว
哇，
โอ้ no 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 โอ้ว้าวสว่าว้าวชุ่มดาวว้าวจำต้องว้าวว้าว
哇，这个哇哇哇，
จำนมว้าวจำดาวว้าวว้าวว่าจะว้าวว้าว
我哇哇，七八。
ติดที่อะไร
ไม่ทะเลาะกับฝรั่ง
อะไรนะ
ไม่ทะเลาะกับฝรั่ง
มันพูด
พูดเหี้ยอะไรที่ตาม
แล้วแม่งโคตรลอกอะมันแบบว้าวแบบอย่างลอกอะ
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว เหี้ยจะหลุดว่ะ สองมอลาว ฮาวลี่ แปลว่าอะไร โอเคไว้ก่อน
Go A, go A, go A, go A.
เกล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 
Go A, go A. All A, all A.
เกลเกล
All A.
ฮะโอเล่เย่โอเล่
ลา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 ฮิโอลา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 ฮิโอ
Kill?
ลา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 
Thank you.
เย่เย่เย่
เย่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 
เย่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 โอเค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 เย่เย่เย่
Don't worry I am save you. ปาร์ตี้คิวรออะไรอ่ะ
เย่เย่เย่โอเคโอเคโอเคโอ้ โอ้ sorry sorry
ขอเยอะ
คือมันจะเข้าใจกูวะ
I want to sleep นะ ฮะ I want to sleep นะ
เออมึงจำไอ้ลุงปากแซบได้ปะ
ได้
รู้ป่ะ
มันเล่นประเทศอะไร
รู้ป่ะตอนนี้มันอยู่แก๊งอะไร
แจ้งอะไร
หรือกันอะไร
จะเป็นท่าน
แก๊งจันทร์อังคารอ่ะลุงแม็กอ่ะ
เอาดี
เออ
มึงรู้จักอะโต
ออกควายช่างแม่งเลย
แล้วไงอะมันไปไกลขนาดแล้วเหรอ
เออมันไปไกลขนาดนั้น
ควายมันมี character อะมันก็ปกติไปได้อยู่แล้วแหละ
เออเสียงมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะผมชอบ
อเออเออเลอเลอเลอเออเออเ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 อ อาเอ อา เอเอ กลัวโดนอ่ะ
ไอ้คิวไอ้ควายมาเข้าแล้วอยู่
เจ็บสองอ่ะเจ็บสองอ่ะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ใครโดนไอ้นี่ วันมอลาว
Match point. Now, boom.
ว้าว ไอ้เลิฟ มันต้องไอ้เลิฟมันหับเนี่ย ต้องบอก โน
Take my bundle and then run.
แกนเอ
ว้าวรู้ดีชิบหาย เย่เย่โว้ว้าวโอเวโอ
วัน ปิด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 
โอ เวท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 
เฮ้ยแขนโผล่
โอ้ go Phoenix go let's go เอท go เอท
พ่อมึง
เฮ้ยมึงทำได้มึงมั่นใจในตัวเอง กูอยากจะให้สมาธิกับมึง
เจ็ดแม่วางปีด้วย พวกกูทำได้ปะ โหแน่
เอส สวย สวยโต หิวได้นะ เน้นเก็บเอ็ดไว้ก่อน ตรงนี้ ปัดขวาปัดขวาเจอปัดขวาเจอ วิ่งป่าวิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยไอ้ควายกูพูดทำเหี้ยอะไรวะ จะไม่ตายอยู่แล้ว เหี้ย ประกอบกูจะ I have ultimate I U A ลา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  แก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 
Can you heal?
แม่เลย ไอสัตว์ มาจากมิดไอ้เหี้ยใครเขากันมิดวะ
Can you heal? Thanks.
คิวทำได้ เฮน่าเล่นพกด้วย
เฮ้ย
โอ้ยแม่ไม่น่าดูถูก มึงเอาปืนให้มันเชื่อกูเลยลุง
Last player standing.
โอ้ยนั่นแหละขวามุมอะ
Enemy remaining.
ไปน้อง
Wall under heaven.
แพงมี
Under, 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 under.
เหี้ยวะ
โอ้
Stupid ass bitch.
เฮ้ยมันด่ากูสปิดอ่ะ
เอาคุยเลยไอ้โง่มึงสิสตูปิดไอ้ควาย
ชอบแม่งว่ะ โอ้โหไอ้คิวไอ้ควาย
Can I get this?
กูดูวันไม่วันแต่มึงดูสกอร์มึงกับกู11 11 11 11 11 1อ่ะ แต่เมื่อวันจริงปะล่ะ ไทยแลนด์เดอะลาสเกสลู
กูไม่จะบอกว่า
แต่การส้นตีนแค่นั้น
บีไอเอ๋อ บีเข้าไปเอ๋อ
ขอให้ทุกคนฝันร้าย
โอ้มึงจะรีบไปไหนอ่ะมึงก็รอกันดิ
User disconnected from your channel.
รีบไปหาแม่มึงไง
เห็นไม่มีเลย
You will not kill my ally.
ต่าง ว่าเข้าเอ เซฟเอทู
Oh, you should run.
เอล่ะ
ใครบอกเอวะเดี๋ยวกูต่อย
กูแค่สันนิษฐาน
สันนิษฐานว่า
เจน่าตายแล้วหนึ่ง
My double's dead.
เข้าไซด์แล้วหนึ่งไอ้คิวเข้าไปเลย เสียเข้าไซด์ วิ่งมันไม่ ออก
Down B. One enemy remaining.
B man, B man, B man last.
เมนพ่อมึงยาวอ่อนไอ้โง่สตูปิดสตูปิดเลน่าฟักยูโง่ควาย
Nice.
ก็ปิดเลยน่ะ นี่ไงกูด่าทันด้วย
เนี่ยสกอร์วันที่หนึ่งแล้วไงไอ้ควายปากดีนักไอ้โง่
นี่แต่มันเล่นเก่งจริงเฮีย
ไม่เก่งไม่เก่งซื้อเพื่อนนัดก็ไม่ได้หรอก
ร้องดิสัตว์แรงแรงแรงอ่ะแรงจริงอ่ะของจริงเลย
แต่จริงเหรอลูกอะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ ลูกเอาอก30
กูอีกตาหนึ่งกูจะไอ้นี่แหละจะได้พาไปแล้ว2,500 EXP
โอ้ยของกูอีก กูเพิ่งไม่ถึงครึ่งเลยวันนี้กูเล่นทั้งวันไม่ถึงครึ่งเลย กูต้องเรียกตัวช่วยแล้วอันนึง เฮียเฟน ชอบเล่นเวลานี้
Hey, wake up.
โอ้มึงโป๊กมันให้ได้เถอะ
มึงเชื่อดิมึงเชื่อดิเฟนมันเล่นจริงเวลาเนี้ย
มึงโป๊กมันให้ได้แค่นั้นแหละมันเล่นแต่มึงโป๊กมันให้ได้
เฮ้ยวาโลวาโล <laughs> ดูใบแม่งดิ
โคตรเหี้ยเลย เนี่ยแล้วจะโป๊กมันยังไง เนี่ย ไม่
ทำอะไรครับ
นั่งเล่นPUBG อยู่
กับใครอะ
กับพี่ปอน
เมื่อไหร่เลิกอะ
เมื่อไหร่เลิกเนี่ยจะเลิก
อ๋อ
เลิกความจริงไปเล่นกับพวกกูอะ
เออไม่ได้กับพวกมึงเหรอ
ไอ้สัตว์
ได้
เอาดีเอาดีฮะ
ตรงนี้อัน
อย่าเออ
เอ้า
หรือมึงเหวอ มึงงงนี่ทำไมส่งพ่อแม่เอ้ยส่งพ่อแม่พ่อมึงอะ
เป็นเหี้ย
เอ้ยไม่มึงอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่พี่ตี
ดิพิติพ่อมึงไม่มีคนครับ เนี่ย
มีควาย
เนี่ยไหนอะไหนอะไหนอะอะ
ทำไมอ่ะกูถ่ายรูปไป กูให้กูเท่าไหร่อ่ะกูถ่ายรูป
อ่ะกูอยู่ห้องพับจีอะไหนอะ อ้าวไอ้เหี้ยนี่เงียบ